สวัสดีนะครับผมชัชเมืองจันท์นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาพูดคุยเกี่ยวกับพระเครื่องของหลวงพ่อกวยนะครับที่ในมุมมองที่มากกว่าการซื้อการขายนะครับ พอดีช่วงนี้ผมเผอิญตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะทำไม หลวงพ่อกวยเนี่ย มีพิมพ์พระของสมเด็จโตเยอะมาก นะครับท่านถอดมาเยอะมากผมก็เลยตั้งคำถามดูนะครับแล้วก็ ด้วยเหตุที่ผมเป็นคนศรัทธาท่านเนาะแล้วก็ พยายาม หาข้อมูลมุมมอง ความสัมพันธ์ระหว่าง หลวงพ่อกวยกับสมเด็จโตนะครับ ผมก็เลยไปเจอบันทึกของ หลวงพ่อจรูญนะครับวัดเฉลิมอาสน์จังหวัดราชบุรี ท่านเนี่ยมีความสามารถ จะเรียกความสามารถพิเศษไหม หรือเรียกว่าท่านปฏิบัติมาแล้วได้ ก็คือท่านมีวาระจิตที่ เขาเรียกวาระจิตไหมหรือเรียกว่าความสามารถในการ อ่านจิตหรือเชื่อมจิตอย่าเรียกว่าเชื่อมจิตเลยคือ เรื่องของวาระจิตแล้วกันนะครับใครอยากรู้คำว่าวาระจิตก็ ไปศึกษาดูนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็เลยไป ด้วยความสนใจเนาะก็ดูก็ค้นคว้าวิจัยมา แบบ รูป เอาเป็นว่าพูดภายใน20นาทีแล้วกัน นะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง สมเด็จโตกับหลวงพ่อกวยนะครับ ผมจะ สิ่งที่ผมเล่าเนี่ยต่อไปนี้นะครับมันก็คือเรื่องจริงที่ผมไม่ได้ เขียนเองไม่ได้บันทึกเองไม่ได้พูดเองเพราะว่านี่ก็คือมาจาก หลวงพ่อจรูญวัดเฉลิมอาสน์นะครับท่านได้กล่าวไว้แล้วก็ไปถามกับลูกศิษย์ท่านได้ นะครับ เล่าแยกออกมานิดนึงนะครับถามว่า พอดีมันมีข้อมูลอันนึงนะครับที่ ของหลวงพ่อกวยวะนะครับเวลาที่ไปปลุกเสก วัดในกรุงเทพนะครับอันนี้มีบันทึกของหมอเฉลียวเดชมา คือท่านเคยไปปลุกเสก นะครับที่วัดกัลยา นะครับใครรู้จักวัดกัลยามั่งนะครับปี 2500 ปลุกเสกพระเครื่อง นะครับ ช่วงนั้นเองเนี่ยนะครับปลุกเสกเสร็จแล้วกลับมาเนี่ย ท่านก็มีดำริ ในการเปลี่ยนชื่อวัดนะครับเดิมเนี่ยใช้วัดบ้านแค แล้วก็ ยื่นเรื่องเปลี่ยนชื่อนะครับยื่นไปก่อนไม่ได้หมายความว่าจะได้เปลี่ยนทันทีนะครับ เท่าที่ผมทราบเนี่ยมาได้เปลี่ยนตอนรู้สึกจะเป็นงานฉลองโบสถ์ นะครับถ้าผิดพลาดขออภัยถ้าใครรู้ก็รู้พศที่แน่นอนก็ช่วยคอมเมนต์ไว้นะครับเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับทีนี้ท่านถามว่า หลวงพ่อกวยกับสมเด็จโตนะครับท่านมี เขาเรียกอะไรมีความสัมพันธ์ อย่างไรนะครับอันนี้ก็คือคำพูดของ หลวงพ่อจรูญนะครับท่านบอกว่า ทั้งสองท่านเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางด้านจิตวิญญาณ นะครับ หลวงพ่อบอกว่า มันเหมือนการที่ สมเด็จโตเนี่ยครับแบ่งภาคจิตของท่านนะครับมาเกิดเป็นหลวงพ่อกวยนะครับฟังดูแปลกๆแต่นี่ก็คือคำพูดของ หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อจรูญก็กล่าวต่อว่า ท่านเนี่ยตัวท่านเองนะครับสามารถรู้เลยว่า ใครเนี่ย แขวนวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยมาเอาอย่างนี้เวลาที่หลวงพ่อเจอหรือว่ามีใครมาหาท่านเนี่ยท่านสามารถรู้โดยที่ไม่เห็นผ้าในคอ นะครับท่านทายถูกทุกคนด้วย ถามว่าทำไมท่านรู้นะครับท่านบอกว่า ถ้าใครแขวนพระหลวงพ่อกวยมานะครับท่านก็จะนิมิตเห็น สมเด็จโตเดินนำหน้าแล้วหลวงพ่อกวยเดินตามหลัง อันนี้คือในสิ่งที่ท่านบอกนะและท่านก็ทายถูกทุกคนด้วย นะครับ เหมือนใครแขวน พระศิวลีนะครับแล้วมีผง ของสมเด็จโตด้วยท่านก็เห็นทั้ง3องค์นะครับเห็นหลวงพ่อกวยเห็นสมเด็จโตเห็นพระศิวลี นะครับ ทีนี้เนี่ยหลวงพ่อจรูญบอกว่า ถามว่า <coughs> แล้วท่านก็บอกว่าคืออย่างนี้พระสมเด็จโตอ่ะนะครับพระเครื่องรุ่นเก่าๆไม่ว่าจะเป็น พระวัดไหนก็แล้วแต่คือสมเด็จโตเนี่ยท่านเป็นพระโบราณท่านจะปลุกเสกสไตล์โบราณมันอาจจะไม่เข้ายุคเข้าสมัย หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านจะเสกแบบ เร็วแรงปูดปาด นะครับเร็วแรงนะครับเพราะว่า ท่านบอกว่า ใครก็แล้วแต่ที่มีสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกตคือเอาง่ายๆเป็นพระของสมเด็จโตเนี่ย สิ่งที่ต้องทำมันคือต้องสวดมนต์ต้องหมั่นสวดมนต์นะครับมันถึงจะเขาเรียกอะไรเหมือนปลุกเสกของเหมือนทำให้เป็น พระเครื่องนั้นมีพุทธคุณมีพลานุภาพ หลวงพ่อจรูญบอกว่า ส่วนคนสมัยนี้เนี่ยสวดมนต์กันน้อย นะครับ หลวงพ่อกวยท่านก็เห็น ท่านจึงเสกให้เร่งแรงนะครับ เร็ว ได้เร็วเพราะว่า ด้วยคนเนี่ย ทำมาหากินคนไม่มีเวลาอาจจะไม่มีเวลาสวดมนต์หรือสวดมนต์กันไม่เป็นนะครับท่านก็ช่วย แล้วพ่อกวยเนี่ย นะครับเวลาปลุกเสก ท่านก็จะจุดธูปไว้ตลอดนะครับ หลวงพ่อบอกว่าก็เพื่อจะแบ่งบุญแบ่งบารมีของท่านเนี่ยไปกับทุกๆคน นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลวงพ่อกวยเนี่ยจะได้ผงเก่านะครับผงเก่าสมเด็จโตมา ผงจินดามณีของหลวงพ่ออิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น พระ คือส่วนใหญ่ถ้าเป็นเนื้อผงเนี่ยก็จะเป็นพิมพ์พระของสมเด็จโต แล้วพิมพ์พระสมเด็จโต นะครับหลวงพ่อจรูญบอกว่าหลวงพ่อกวยก็จะสวดคาถาชินบัญชรไปด้วย นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่หลวงพ่อจรูญน่ะได้บันทึกไว้นะครับกับลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็มีคนบันทึกเอาไว้ เกี่ยวกับหลวงพ่อกวย นะครับ ส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมอย่างนี้ผม เก็บพระของหลวงพ่อนะครับแล้วก็ ทำไม มันมีเป็นพิมพ์ ถอดจากวัดระฆัง ถอดจากวัดเกต นะครับบางอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพิมพ์พระของหลวงพ่อกวยนะครับ เยอะมากนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์ที่เราไม่เคยเห็นก็มีหรือบางคนเห็นก็มีนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เป็นปกโพพิมพ์โบราณ นะครับเนื้อผงน้ำมัน นะครับใครเห็นก็ต้องรู้เลยว่าเนื้อเนี่ยเนื้อของท่าน นะครับ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อของท่าน มาดูกัน ดูพระไปด้วยนะครับจะได้รู้ว่า เนื้อผงน้ำมันโบราณนะครับเนื้อผงน้ำมันก่อนปี 2500 เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ โซนเนื้อความเก่านะครับเรื่องวิธีการสร้างก็แน่นอนล่ะเป็นพระท่านถอดมานะครับก็จะตื้นเบอร์ นะครับแล้วก็เนื้อหาก็จะเป็นของท่านท่านก็จะชอบป้ายสีผึ้งไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ พิมพ์นี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์ดารานะครับลงในหนังสือของรวมพิมพ์พระของสมเด็จโต เล่มเก่าๆลองไปหาดูได้ครับพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ดารา ก็คืออยู่ในปก หน้าแรกนะครับของปกของ รวมพระของสมเด็จโตนะครับผมก็จำชื่อคนรวมเล่มไม่ได้นะครับ หลวงพ่อกวยท่านก็มาถอดนะครับเนี่ยท่านก็มาถอด พิมพ์นี้แล้วก็พบเจอน้อยเนาะเพราะว่า บางคนก็คิดว่าเป็นสมเด็จโตเก๊นะครับ เนี่ยเป็นผงน้ำมันบางครั้งก็ถูกตีเก๊เพราะว่าคนเข้าใจว่าเป็นของสมเด็จโตแต่คนน่ะ เข้าใจว่าเป็นพระเก๊นะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันเก่าเช่นกันนะครับ นี่ก็ทา ลักมั้ง นะครับ เป็นเนื้อแบบเทหยอดนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งพิมพ์ที่หลวงพ่อกวยท่านถอด นะครับ พยายามซูมอันนี้ลองซูมเจาะลึกๆหน่อย อันนี้ก็เป็นเนื้อผงน้ำมันยุคแรกๆนะครับผงน้ำมันยุคแรกๆ ส่วนตัวผมเนี่ย ถามว่า มาทำทำไมนะครับมาทำพระอย่างนี้ทำไมหายากแล้วมันก็ไม่ค่อยมี นะครับ ที่ ผม ทำเนี่ยนะครับก็อยากให้รู้ว่า หนึ่งสิ่งที่หลวงพ่อกวยท่าน เขาเรียกว่าอะไรอะให้ความ เคารพนับถือ และมันก็ มี ข้อมูลจากหลวงพ่อจรูญนะครับว่าท่านทั้งสองมีความสัมพันธ์กัน นะครับทางด้าน <coughs> เรื่องจิตวิญญาณ นะครับหรือเป็นภาคส่วนหนึ่งของสมเด็จโต มันก็เลยถามว่ามันน่าตื่นเต้นอีกนะดีกว่า เราก็จะมานั่ง เห่อกับ พระปกโพองค์ละ2 ล้าน 3 ล้านนะครับ ไม่ได้หมายความว่า ปกโพไม่ดีไม่ใช่ แต่เป็นการที่เรารู้ว่า ครูบาอาจารย์เราเนี่ย ให้ความสำคัญกับใครนับถือใคร เขาเรียกว่าจะเป็นคนปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นปัจจุบันเขาเรียก ไอดอลในดวงใจอ่ะ นะครับ แล้วก็ ถามว่าพิมพ์ของสมเด็จโต แล้วเป็นเนื้อพระของท่าน คิดว่าดีไหมครับดีกว่า นะครับไม่ใช่ว่าปกโพไม่ดี แยกแยะให้ออกนะครับเพียงแต่ว่าการให้ความสำคัญสำหรับตัวผมนะเป็นคนเก็บ ยิ่งรู้ว่า หลวงพ่อนะครับถ้าถามว่าจริงนะครับจริงอย่างที่หลวงพ่อจรูญว่า ผมว่า พิมพ์พระที่หลวงพ่อกวยท่านถอดจากวัดระฆังถอดพิมพ์สมเด็จโต มันน่าจะโคตรจะดีเลย โคตรจะดีเพราะท่านน่าจะตั้งใจ ใส่จิตวิญญาณ บริกรรมคาถาปลุกเสกอย่างดีใส่จิตใส่ใจของท่าน เขาเรียกจิตของผู้สร้าง คือสิ่งเหล่านี้ผมก็พยายามที่จะ ทำคลิปเพื่อ เรียกว่าอะไรก็เผยแพร่แล้วเนาะเพราะว่า คนก็ไปเห่อกับ ปกโพแล้วคิดว่ามีแต่พระอย่างนั้นอย่างเดียวนะครับ มันก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมรู้ว่าท่านสร้างเยอะนะครับเอางี้ดีกว่าท่านสร้างเยอะโดยเฉพาะ พิมพ์จากวัดระฆัง นะครับพิมพ์ของเส้นเป็นโตแล้วกันเพราะว่าท่านก็เอามาหมดแหละไม่ว่าจะเป็นวัดเกตบางพรมเอามาหมด เขาเรียกว่าอะไรล่ะสามารถทำให้คุณสามารถแขวนพระดีๆได้ในราคาถ้าถามว่าแน่เรามันก็ต้องพูดถึงราคาด้วยเพราะเรามันไม่มีใครให้พระเราฟรีๆหรอกเราก็ต้องซื้อ เราหนีกหนีเรื่องสิ่งนี้ไม่ได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยพระอย่างเงี้ยมันถูก คุณก็เข้าถึงได้ในราคาถูกประหยัดเงินได้ได้แขวนพระดีในราคาถูก ดีไหมครับ ผมก็ว่าดีนะ มันก็ ดีแล้วก็สำหรับตัวผมนะก็ภูมิใจด้วยได้หยิบยกพระที่ หลวงพ่อได้ทำนะครับ เชื่อเหอะว่าพิมพ์อย่างเงี้ยเนี่ย ตีเก๊กันแหลกลาน เพราะอะไรก็คิดว่าเป็นของสมเด็จโตแล้วเนื้ออย่างเงี้ยเก๊นะครับ ไม่เก๊หรอกอันนี้เนื้อของท่านท่านถอดพิมพ์ ใครเจอนะครับคุณดูเป็นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมก็ที่มาทำเนี่ยคืออยากให้คุณดูเป็นแล้วก็เอาไป ซื้อไปหาด้วยตัวคนเอง นะครับคุณเห็นในคลิปเนี่ยนะครับเป็นเนื้อเนี่ยเนื้ออย่างนี้เนี่ยเฮ้ยมันติดตาเว้ยเราไปเจอไม่ว่าจะเป็นบ้านเพื่อนสนามพระตู้พระ นะครับคุณก็มีกำลังคุณก็เช่าซื้อได้ ไม่มีราคากลางนะครับผมก็ย้ำเสมอว่าพระอย่างเงี้ยมันไม่มีราคากลางหรอกราคามันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยเช่นเขา ต้นทุนเข้ามาเท่าไหร่เขาศรัทธาอยู่เท่าไหร่ ส่วนตัวคุณก็ศรัทธาอยู่เท่าไหร่ คุณก็จ่ายไปคุณไม่ไหวก็ไม่ต้องซื้อก็เอาไว้อย่างนั้นแหละ <coughs> มันขึ้นอยู่กับความพร้อม นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเรารู้คุณค่านะครับแล้วเรามีกำลังจ่ายไปเถอะนะครับเพราะว่าท่านเชื่อเหอะว่าท่านทำอย่างดี สำหรับพระของสมเด็จโตท่านทำอย่างดีเชื่อผมเหอะดีดีจริงๆโคตรจะดีเลยไม่ใช่ดีธรรมดา ก็ย้ำอีกทีว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงที่หลวงพ่อจรูญท่านกล่าว โห โคตรของโคตรดี คุณได้แขวนพระอย่างเงี้ย โคตรดีนะครับเมื่อเหอะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยเป็นพิมพ์พระของสมเด็จโต ลืมนะครับพระของสมเด็จโตมีตั้ง100 กว่าพิมพ์นะครับตามบันทึกของปู่คำ แต่ทุกวันนี้เรากลับไปเชื่อพ่อค้าว่ามีแค่13พิมพ์ ระหว่างพ่อค้าพระที่มันเพิ่งมาจะซื้อจะขาย กับหลวงปู่คำนะครับเป็นศิษย์ก้นกุฏิของสมเด็จโต ถามว่าพี่จะเชื่อใคร เอาเพื่อนๆจะเชื่อใคร คิดเอาเอง จะเชื่อพระก้นกุฏิหรือจะเชื่อพ่อค้าพระ ก็เอาแล้วแต่นะครับ ส่วนตัวผมเชื่อหลวงปู่คำ นะครับพิมพ์พระโบราณ เป็นปกโพโบราณหายากมากนะครับคือพิมพ์อย่างเดียวก็หายากเพราะอะไรรู้ป่ะคือมันก็ถูกตีทิ้งของใครไม่รู้มันไม่ตรงกับที่เซียนซื้อขายกัน นะครับ พิมพ์เนี้ยถ้าเป็นเนื้อวัดเนื้อของสมเด็จโตแน่นอนละไม่ต้องมาคิดอะไรมากครับมันจะอยู่วัดไหนก็ช่างมัน ขอให้เป็นเนื้อแท้ สู่สมเด็จโตนะครับ แขวนได้เลยนะครับ บางคนน่ะถึงบอกว่า บางครั้งอ่ะถ้าเรามี เศษสมเด็จโตอ่ะ แค่นิดเดียวก็ทำให้ชีวิตดีขึ้น บางคนก็ยอมซื้อถึงขนาดว่าหักก็ยังซื้อกัน ถูกไหม แล้วเนี่ย <coughs> ถึงบอกว่าพระของหลวงพ่อกวยนะครับที่ถอดพิมพ์สมเด็จโต และถามด้วยสไตล์ท่านมันก็เหมาะกับคนยุคอย่างเรานะอีกสวดมนต์น้อยทำมาหากินเยอะ นะครับท่านก็สวดเร่งให้มันทันอกทันใจให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัย เพราะท่านเองเชื่อเหอะว่าก็รู้แหละคนมันต้องทำมาหากินจะมานั่งสวดมนต์ยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมง <laughs> ไม่ไหวหรอก ตายกันพอดี แต่ถามว่าใครมีเวลาก็สวดกันไป นะครับท่านก็ทำไว้สำหรับคนส่วนใหญ่ แค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องพิมพ์พระสมเด็จโตและเป็นเนื้อของท่านนะครับผมแนะนำนะครับ ผมเชื่อว่าตอนเนี้ยถ้าเกิด ผมสอนดูไป นะครับดูให้ติดตานะครับว่าธรรมชาติ ผมไม่มีตำหนิพิมพ์ให้นะครับผมมีแค่เอกลักษณ์พิมพ์นะครับคำว่าเอกลักษณ์พิมพ์เนี่ยคือศิลป์ คือการสร้างรูปแบบนะครับไม่มีตำหนินะครับ เพราะอะไร เพราะว่าของเก่ามันไม่สามารถดูด้วยตำหนิแค่นั้นเอง ผมก็ให้ดูธรรมชาติ นะครับ บางคนก็ดูด้วยตำหนิก็เชื่อเหอะ เล่นพระจนตายก็ดูไม่เป็น นะครับ เพราะว่าดูของเก่าไม่เป็น และเชื่อว่าเนี่ยพระอย่างเงี้ยท่านทำมือนะครับ มันไม่มีเหมือนกันสักองค์หรอก จริงๆ เนื้อยุบมันหดมันเกินมันสารพัดสารเพที่มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ดูของเก่าให้เป็น แค่นั้นง่ายมากนะครับเราก็จะเจอพระไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นเนื้อของสมเด็จโตพิมพ์นี้อ่ะคุณก็ดีใจด้วยนะครับเจอเป็นของหลวงพ่อกวยก็ดีใจด้วยก็แนะนำให้เอาไปใช้ เพราะสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อทำเนี่ยนะครับก็เอาไปใช้ เจตนาสร้างก็มีแค่นั้นเองก็เอาไปใช้ มันก็อาจจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะครับ และท่านสร้างก็ ท่านก็เชื่ออย่างนั้นนะครับอ่ะผมก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นเท่าที่ผมพอที่จะหาความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จโตกับหลวงพ่อกวยนะครับ ส่วนใครไม่เชื่อก็ลองไปหาหลวงพ่อจรูญเอานะครับ ไปถามท่านถามลูกศิษย์ท่านก็ได้นะครับท่านพูดไว้ โอเค ก็ท้ายคลิปแล้วนะครับหวังว่า จะเป็นประโยชน์ในมุมมองของการศึกษาการเก็บของเก่านะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันขอให้ทุกคนนำทริคผมไปใช้นะครับเนื้อของท่านพิมพ์พระสมเด็จโตถอดมาตื้นๆ ขอให้เก่า นะครับ ตีไว้ก่อนเลยก่อน 2500 เพราะฉะนั้นเนี่ยพระ67 ปีตีไป70 ปีต้องมีนะครับ ย้ำนะครับ ของ70 ปีกับของ17 ปี ไม่เหมือนกันหรอก นะครับโอเคก็ ขอบคุณจากใจจริงขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณเข้ามารับชมขอบคุณ ทุกสิ่งอย่างขอบคุณเพื่อนๆนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ พูดคุยกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมฝากอีกอย่างหนึ่งผมจะ ไม่รับเช็คพระนะครับไม่รับตอบเก๊แท้ส่วนใครอยากดูเก๊แท้ก็ไปย้อนดูคลิปผมก็ทำไว้หลายๆเนื้อหลายๆแบบนะครับลองไป สำคัญเลยดู ของเก่าแค่นั้นเองโอเคก็ สวัสดีนะครับขอบคุณมากครับผมชัชเมืองจันท์